ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เกมที่เป็นผีแนว horror อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขี้เกียจนึกชื่อเรื่องแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ TheHouse นะครับโดยวันนี้นะครับเราจะเล่น เล่นทั้งหมดสามภาคนะครับสามภาคอาจจะปล่อยวันวันละภาคเนาะขี้เกียจแล้วนะครับ อัดคลิปมาแบบนี้นะครับขี้เกียจอยู่เป็นประจำนะครับ หรือหรือว่าจะเอาไงดี อะ
แล้วแต่
แล้ว แล้วแต่อีกนะครับ <laughs> วันนี้นะครับอยู่กับคุณแพมนะครับ เหมือนเดิมนะครับโอ้โหอยู่กันกี่วันแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะครับ
เออจับ สามสี่ห้าวันมั้ง
โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น TheHouse นะครับเวอร์ชันแรกเลยนะครับเวอร์ชันบ้านผีสิงนรกนะครับ อืมนะครับ วันนี้นะครับเรากำลังทำการถ่ายทอดสดนะครับ ในใน Skype นะครับ <laughs> ถ่ายทอดสดใน Skype ดีมากนะครับ โอเค เรามาเล่นเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ ขี้เกียจแล้วนะครับมา เวอร์ชันแรกนะครับ
หิวไม่ใช่เหรอ ไม่หาอะไรกินนะ
ก็ก็ถ่ายมันจะเสร็จก่อนดิเออ จะได้มีแรงไปกิน โอเคนะครับ เปิดเนื้อเรื่องมาทีนี่เสียงดังกระหน่ำเลยนะครับ TheHouse นะครับ
ว่า ว่า ฟังเสียงเพลงหน่อย
ฆ่ามันสิครับ กลัวอะไร
แป๊บนะ
You are now inside the house นะครับ เขาไม่อยู่แล้ว มามาหลอกหลอนด้วยกันก่อนดิ
มาแล้วเด็ก
ขอลาสักครู่หนึ่งนะครับ ขอขออนุญาตปรับเสียงเพลงของเกมหน่อยนึงนะครับ เอาสักเท่านี้พอนะครับ เราจะได้ยินเสียงกรี๊ดของสาวๆเขานะครับ โอเคนะครับมาเราเริ่มดีกว่านะครับ คลิกรูปภาพครับอืม ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยนะครับ
ยืนอะไรเห็นนั่ง
เฮ้ยมันมาแล้วลูกบอล อุ้ยมาแล้วครับ เออบ้าไปแล้วกู เฮ้ยกดรูปภาพไม่ได้ กดรูปภาพไม่ได้แล้วไงครับอือหือรูปภาพหน้าจอแตก หัวใจเต้นตึบๆเลยนะครับ
แหลกเลยจังหวะนี้
เฮ้ยมีเด็กมานั่งแล้วครับเด็กหัวขาดนะครับ เฮ้ย
คนแตก
เอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย go to the next room แล้วนะครับ ห้องที่สองนะครับ the bathroom นะครับคือห้องน้ำนั่นเองนะครับ มีอะไรคลิกนะครับ
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครสูบลมลมแบบ <laughs> เต็มเลย
ไม่ใช่มั้ง
วันแตก
โอเคนะครับ เรามาอ่านภาษาอังกฤษกันทีละตัวนะครับ ทางนู้นเขามีปัญหาเราก็อ่านไปดีกว่านะครับ Happy birthday mom นะครับ We know this อะไร that you are some but I must you love you เหมือนแบบ Happy birthday mom นะครับ
เอาไม้ลง ซะแล้ว
คือแบบ I love you นะครับ ฟินยูซูเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ อ่า มีอะไรเนี่ย ยาฆ่าตัวตายนะครับ นี่ยานะครับ
อ่ะกดลองกดตรงอ่างอาบน้ำดิ
อ้าว
กดได้ นะ
I love you to to อะไรวะ to อะไรไม่รู้นะครับ I will not leave you นะครับ
ทูเทสทูคิด
I promises เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันมาแล้ว
หวัดดีเงา
น้ำมันมาแล้ว อือหือ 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 อือหือ
ลองปิด ลองปิด อาบน้ำแล้วเปิดใหม่ดิ
เฮ้ย
ปิด
หูเลือดท่วม อื้อหือ มีคนมายืนแล้วครับ ในกระดาษไม่มีอะไรเขียนนะครับ ขวดยา โอ้ หัว หัวมาจากไหนลูก ลูก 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำร้ายจิตใจพ่อคนนี้นะลูก
เอ้ย เดี๋ยวเล่น
ทางนู้นเขากลัวช้ากว่าผมอ่ะ ใจร้าย ใจร้ายมาก
เออ
ต่อมาครับ อะไร The Kitchen Room นะครับ The Kitchen นะครับ ห้องครัวนั่นเอง
ห้องครัว
ห้องครัวภาษาอะไรเนี่ย มีตุ๊กตาห้อยโหนอยู่ครับ สวัสดีตุ๊กตา สวัสดีแล้วเราเองอะไรแบบนี้นะครับ วันที่ห้านะครับ อะไรอ่ะ ซินไม่รู้นะครับ ขี้เกียจอ่านนะครับ เฮ้ย สวัสดีตุ๊กตา สวัสดีนะเราเอง สวัสดี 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 โทษ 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 กดรัวๆสิครับแบบนี้ รออะไร
จะค้างแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย ตกใจ ฮะ ค้างแล้วเหรอ
ค้างแหลกๆนิดนึง
ทางหน้าจอผมมันไม่แหลกอ่ะ น่าจะเป็นที่สกาย สกายมันน่า มันไม่น่าจะรับรองแบบเกมแบบนี้
หรือไม่ก็เป็นเน็ต
ไม่นะอัพโหลด
ที่เรา
อัพโหลด อ๋อ ทาง เออ ลืมบอกไปนะครับ ทางนู้นก็กำลังดาวน์โหลดเกมมาอยู่นะครับ ผมก็เตรียมรอเล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรของแนะนำตัวนะครับ ไอ ดี card นะครับ student card นะครับ
สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเน็ตของเน็ตของผมนะครับสามสิบนาทีโหลดเสร็จนะครับเน็ตของทางนู้นนี่ ปาไปเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับเฮ้ย
สี่ชั่วโมง
คนคนเขาก็หลังเล่าอยู่อ่ะมึงเข้าใจไหมอย่าเพิ่งยังไม่คุณตกใจเลยเจ ห้องต่อไปแล้วนะครับ The Living Room นะครับนี่ Living Room แน่ใจอยู่เนี่ย
เหมือนห้องใต้หลังคามากกว่า
เออ มีอะไรกดอีกไหมลูก
อย่าคนอาจจะสงสัยนะว่ากินอะไรกินขนมฮานามิ
สวัสดีนะเราเอ้ยเราเอง มึงลูกตามึงหันได้ทำไมฮะ
แล้วก็เลือดออก
เออ sorry and goodbye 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 อะไรอะ goodbye อะไร honey
ไม่รู้เลย
goodbye honey นะครับ I lucky to be you we I will alone love you ฉันจะรักคุณตลอดไปนี่ สวัสดีนั่นเราเองเฮ้ยเจอปืนครับอือหือ
MagNum ด้วย <laughs> เห็นป่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เออขอบอกก่อนนะครับเกม TheHouse นะครับไม่ได้เล่นมาสองปีเต็มนะครับ <laughs> สองปีเต็มที่ไม่ได้จับเกมเกมนี้นะครับ มึงมึงหลอกหลอนกูมากใช่ไหม เอื้อนั่นแหละเรียบร้อย ไปห้องต่อไปแล้วนะครับ นี่ไงห้องห้องที่สสยองที่สุดเนี่ย โอเคนะครับ
ดีดีกว่า
เขาเขาหนีไปแล้วนะครับใจร้ายมากนะครับ กลับมาอยู่กับเราก่อนกลับมาอยู่กับเราก่อน
อะไร
วิธีการเล่นห้องนี้ง่ายมากเลยครับแค่คุณต้องกรี๊ดให้สนั่นลั่นบ้านเท่านั้นเองนะครับ
หูแตกแป๊บ
I am sorry to to God from ก็คือแบบฉันขอโทษ to เทพเจ้า for what I have done. I love my family so I kill all my family. It is the only only เฮ้ยเหมียวกูตกใจเหมียว <laughs>
<laughs>
ไอสัตว์เหมียวไอ้มึง แม่งกวนตีน
กล้องหล่นพ่อพิงทำไมกล้องหล่น
I love my family so I I I don't only thing I can do is stay
ให้กำลังใจหัวใจสองดวง
เฮ้ยมันมาแล้ว สวัสดีนะเราเอสวัสดีสวัสดีเอาหลอดไฟเสียเอาเอาเอามึงมึงมึง
ให้กำลังใจและหัวใจสองดวง
เอารอยเลือดมาแล้วครับ หลอดเลือดมาแล้ว เอ้ย มึงอย่าเพิ่งมาสิลูกไอ้ ลูกจ๋า อ้าว ผมผมขอถอดหูฟังก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย เอ๊ะทำไมสาวๆเขาไม่กรี๊ดอ่ะใจร้ายอ่ะ อะไรอ่ะ This is not true story นะครับ or or photo นะครับก็คือไม่เรื่องเรื่องทั้งหมดนี้นะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับทั้งรูปภาพทั้งหมดนะครับข้อความและ story เนี่ยครับทำการถูกโดนแต่งขึ้นนะครับ แต่งขึ้นนะครับแล้วก็ this is not โอเคนะครับ ตบมือนะครับสำหรับคนที่ดูตบนะครับโดยไม่มีการปิดตานะครับแต่ผมปิดตาในตอนเล่นนะเย้ ผู้หญิงท่านนั้นอาจจะปิดตาบ้างเป็นบางเวลาแต่เขากินกินกินขนมไม่แบ่งผมนะครับ กินอะไรไม่รู้นะครับภาพเบลอมากนะครับ โอ้
อีกถุงหนึ่ง
โอ้มีสองถุงด้วยครับไม่แบ่งผมนะครับใจร้ายมากนะโอเคนะครับไว้ต่อกันใหม่ใน part part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคครับ part ต่อไปนะครับ TheHouse สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับหรือวงเล็บนะครับ TheHouse สองนั่นเองครับครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย